เฮ้ยอยากรู้อยากรู้ว่ามันมันทำยังไงขนมปังอะมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะ Infinite Craft Bread มาเลย ขนมปังเน้นๆ How to make bread <laughs> มาเลย ขอลองเลยอยากรู้ละอยากรู้ Hello สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บ Infinite Craft ไม่รู้ว่านี้เรียกเกมได้หรือเปล่าอ่ะ คือมันเป็นเว็บอะทุกคน ไอเว็บนี้เนี่ยมันจะมีธาตุให้เราสี่ธาตุไว้คือดินน้ำลมแล้วก็ไฟ โดยเราเนี่ยจะต้องเอาไอ้ธาตุพวกนี้มาผสมกันเป็นคำต่างๆนะ ซึ่งก็แล้วแต่โจทย์ว่าเราจะเอาโจทย์อะไร และในวันนี้เนี่ยเราจะผสมมาเป็นคำว่าขนมปัง คืออยากจะเอาขนมปังสังขยานะ แต่ว่าสังขยานี่น่าจะต้องต้องใช้สักชาติหนึ่งอะกว่าจะผสมได้ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไม่ต้องรอช้า เอาละก่อนที่เราจะได้ขนมปังเราต้องนึกก่อนว่ามันจะต้องมีอะไรเอ่อขนมปังทำมาจากแป้ง แป้งทำมาจากข้าวอ่าข้าวก็ต้องปลูกข้าวก่อนเลย เอาพื้นดินมา ผสมกับน้ำเข้าไป กลายเป็นเพนโอ้ว้าว กลายเป็นต้นพืชค่ะต้นพืช โอ้โหอันนี้ใกล้ละใกล้ละเอ้ยคลิปนี้มันจะจบไปกันไปหรือเปล่าไหนเอาน้ำมาเลย น้ำกับดินมาอีกรอบ เอ่อ เดี๋ยวนะ ไฟมา เอาเอามาทุกอย่างเลย ต้นไม้ทำไงให้เป็นข้าว ต้องปลูกข้าวหรือเปล่า เอ่อ น้ำ เอ่อเอ่อลมกับพื้นดินนะ เป็นฝุ่น โอ้ย เอาไปเก็บเลย เอาไปเก็บ ฝุ่น น้ำกับไฟ น้ำผสมไฟได้ เอ่อ ไอน้ำผสมต้นไม้ได้ ฮะ เราได้ เราได้ชาเฉยเลย แล้วชาไปทำอะไรได้วะ ชาเอาไปเผาได้ไหมเอาไปเผา ใส่ไฟเข้าไปกลายเป็นชัย ฮะ ชาบวกไฟเป็นชัย What the hell เอาออกไป เอา เอาชากลับมาก่อน ชากลับมา ชาบวก เอ่อ บวก ชาบวกโลกมันจะเป็นไงวะ กาต้มชาเหรอ teapot อะไร ใส่น้ำ teapot ใส่น้ำเข้าไปกลายเป็น tea เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันวิวัฒนาการย้อนกลับ เอามาใหม่ เราจะเริ่มใหม่ ผสมใหม่เลย เอาลมผสมไฟได้ไหม กลายเป็นควัน ควันบวกกับพื้นโลก กลายเป็น โอ้ กลายเป็นอันใหม่ เป็น เอ่อ ภูเขาไฟนะคะ แล้วมันจะไปขนมปังไง ต้นไม้กลับมาก่อนต้นไม้ ต้นไม้เวลาโดนภูเขาไฟบึ้ม กลายเป็นลาวา เอาไปทิ้งเลย เอาต้นไม้กลับมาก่อน ต้นไม้เนี่ย
A few moments later.
<laughs> เราจะผสมอะไรล่ะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วเราต้องนึกถึงรากเหง้าของขนมปังก่อนเว้ย แบบคิดลงลึกมากกว่านี้อ่าขนมปังมันทำมาจากแป้งใช่ไหมแป้งมันทำมาจากข้าว ข้าวเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นข้าวสวยๆก็ต้องมาเป็นอ่าข้าวสารอ่ายังไม่ได้เสียข้าวสารปุ๊บต้องไปเอามาจากทุ่งนาอ่าทุ่งนามีใครเกี่ยวก็คือชาวนา ชาวนาเกี่ยวมาปุ๊บชาวนาเกิดจากอะไร ชาวนาก็เกิดจากแม่ชาวนา โลกผสม ลม ผสมไฟ ผสมโลกอีกทีหนึ่งดิน ได้ดินแล้วได้ดินแล้วเอาดินมาปลูกข้าวไอ้ดินมาปลูกข้าวเอาเก็บดินไว้ก่อนเก็บดินไว้ก่อนดินเดี๋ยวนะดินเฮ้ยรู้ว่าเราไปต่อได้ดินผสมต้นไม้กลายเป็น ต้นไม้อีกอันนึงไม่เอาเดี๋ยวนะเอากลับมาก่อนเอากลับมาก่อนดิน กับต้นไม้อ่าดินกับต้นไม้เราได้มาแล้วค่ะอันนี้อันนี้อันนี้ดูมีสาระมีสาระเอ่อดิน ผสม เอาใหม่เอาตั้งต้นด้วยลมค่ะลมผสมน้ำได้ไหม ได้คลื่น คลื่นเหรอคลื่นผสมฝุ่น ได้ทราย ทรายผสมต้นไม้ ได้แคคตัส โคตรจะไกลกับขนมปังกูเลยเนี่ยทรายผสมกับ อะ ทรายผสมกับ teapot ได้ค่ะได้นาฬิกาทรายค่ะ นาฬิกาทรายเหรอนาฬิกาทรายกับเวลาเวลา เวลากินชา เป็นเวลาอย่างเดียวนะเป็นเวลาอย่างเดียว is เวลาบวกกับเอ่อบวกกับเดี๋ยวนะ บวกกับต้นไม้ล่ะ ได้ผลไม้ได้ผลไม้แล้วผลไม้ผลไม้กับผลไม้บวกกับอะไรดีบวกกับชาเหรออืมอีชานี่มันจะช่วยอะไรเราไหม ได้สมูทตี้ แต่เราไม่ได้ต้องการสมูทตี้แต่ผลไม้เนี่ยใกล้แล้วคิดว่าใกล้แล้วต้นไม้กับ เป็นแอปเปิลเดี๋ยว ผลไม้บวกกับ plant เป็นแอปเปิล เอาเอาแล้ววะเอาเอาแอปเปิลละได้แอปเปิลละ แอปเปิลกับ กับหินล่ะ ได้เซอร์ไอแซคนิวตัน oh my god แอปเปิลกับโคลน ได้หมู ทำไมแอปเปิลกับโคลนถึงเป็นหมู ไม่เข้าใจ หมูกิน หมูกินข้าวไหมเมื่อไรหมูจะกินข้าว เฮ้ยหมูเอาไป smoky bite ได้เบคอนนี่ได้เบคอนได้ของกินมาเยอะมากเลยค่ะแต่ยังไม่ได้ขนมปังสักทีมันยากขนาดนี้เลยเหรอ เบคอนผสมกับ mud เป็นพริกอะ เบคอนกับต้นไม้ล่ะ เป็นหมูอีกแล้วทำไมว้าย เบคอนเบคอนกับนิวตันนิวตันกินเบคอนกลายเป็นหมู ขอร้องละ ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้ว อยากรู้อยากรู้ว่ามันมันทำยังไงขนมปังอะมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะฮะ Infinite Craft Bread มาเลย ขนมปังได้เน้น How to make bread <laughs> มาเลย ขอร้องเลยอยากรู้แล้วอยากรู้ ช่วยบอกบอกทีขอสูตรด่วน ฮะฮ่า how to make bread in infinite craft เดี๋ยวดูก่อน อุ้ยเนี่ยมี bread มี toast มีอะไรเต็มไปหมด เดี๋ยวเลื่อนดูก่อน อ่า นี่ไง โอเค เอาเป็นว่าเราจะจดโพย เอ้ย เราจะดูโพยก่อนเข้าห้องสอบ โอเคนะ เราจะดูโพยแล้วก็จำจำไว้แบบ
Okay.
เคย เคยไหมเคยไหมแบบว่าก่อนเข้าห้องสอบแล้วเราก็ยังแบบว่ายังอ่านหนังสืออยู่ เอออย่างนี้เลย ก็คือเอาเข้าห้องสอบไม่ได้ เราจะต้องใช้หัวสมองเราในการจำไว้เท่านั้น อ่า มา น้ำบวกไฟเป็นไอน้ำไอน้ำบวกไฟเป็นเครื่องเครื่องยนต์ฮะ เครื่องยนต์บวกดินเป็นแทรกเตอร์อุ้ย wheat ที่เป็นเอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้าวแหละต้นข้าว บวกกับอาหารได้ แล้วอาหารคืออะไร โอ้ยต้องติวติวสองสำนักเลยเนี่ย โอเค ต้องการ farmer กับ plant มารวมกันเหรอ เอาละเราได้ทำการจดโพยมาแล้วเข้าห้องสอบได้เวลาเข้าห้องสอบ เดี๋ยวนะมันเริ่มที่อะไรนะ เออเดี๋ยวนะ เออหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจอ่านหนังสือ เดี๋ยวนะ หรือบวกกับต้นไม้วะไอ้บวกกับ plant หรือเปล่า steam บวก plant ได้ทีฮะเออครูคะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะสักครู่นะคะ เอาล่ะเปิดเปิดดูโพยก่อนเลย ขอโทษที่ต้องทำอย่างนี้แต่ว่ามันจำไม่ได้อ่ะอันนี้อันนี้อย่าไปทำตามนะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุติเท่านั้น เหตุการณ์สมมุติเฉยๆนะไม่เคยเกิดขึ้นจริง Water Fire เป็น steam steam บวก Fire เป็น Engine Engine บวก Earth Food เนี่ยคือฟาร์มบวก plant โอเคฟาร์มบวก plant ฟาร์มบวก plant โอเคเดินกลับเข้าห้องสอบด่วน เอาละเฮ้ยทำไมเวลาเข้าห้องสอบแล้วมันจำไม่ได้ เดี๋ยวก่อน มันบวก fire กับบวก earth ไง เออจำได้ป่ะจำได้ป่ะ อ่า น้ำบวก fire หรือเปล่า เป็น steam steam บวก fire เป็น engine เป็นเครื่องยนต์ค่ะ แล้วจากนั้นเอาเครื่องยนต์มาบวกกับโลกหรือเปล่า เป็นแท็กเตอร์ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เอาแท็กเตอร์ไปทำอะไรต่ออะแท็กเตอร์ แท็กเตอร์ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตอัญเชิญแท็กเตอร์มาไว้เยอะๆเลยจะเผื่อเราทำผิดนะคะอ่า แล้วแท็กเตอร์เนี่ยผสมกับอะไร ผสมกับโลกไหม เป็นฟาร์ม ฟาร์ม บวกกับอะไร บวกกับโลกอีกทีหนึ่งไหม เป็น fuel เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ขอบคุณอาจารย์สมศรีที่ติวหนูมาเลยตลอด fuel บวกกับอะไร บวกกับ เอ๊ fuel เหรอ fuel บวกกับ food หรือเปล่าวะ แต่ food food ทำจากอะไรคะ food เดี๋ยวนะ เอ่อ ฟาร์มบวกกับ บวกกับ plant หรือเปล่าวะ เป็น food food มาแล้ว food บวกกับ field เป็น เอาเป็นฟาร์มเอาชิบหายแล้วเอาเอาคืนมาก่อน food บวกกับ food กับ field เอา field field ทำยังไงให้เป็นให้เป็นข้าวอะ field บวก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 พืชหรือเปล่าบวกต้นไม้ใช่ป่ะ เป็นข้าวโพดเขาไม่ใช่ข้าวโพดไม่เอาข้าวโพดสิเดี๋ยวนะเอาเอา food คืนมาเอา field คืนมา field บวกกับบวกกับ ไฟอะ เป็น crop อ้าวนี่ไง crop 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 บวกกับ บวกกับอะไรบวกกับ plant wheat และ wheat บวกรอดูเลย wheat บวก food กลายเป็น ว้า เธอเก่งมากเธอเก่งมากมิสซิสสอนเลย โอ้โหในที่สุดในที่สุดนะคะเราก็ได้ bread มาให้จนได้ถึงแม้ว่าเราจะทำการโกงนิดหน่อยก็ตาม <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ไปแล้วจุ๊บๆ กี่ชั่วโมงอะ ชั่วโมงยี่สิบโอ้ my god คุณนั่งเล่นเกมนี้มาได้ยังไงเนี่ย